สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ วันนี้ผมกำลังเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโล นะครับ ก็ออกจากอยุธยามาคือนอนที่อยุธยานะครับ ก็ไปดู โขนกรุงศรีนะครับ ก็เลยนอนอยุธยาคืนหนึ่งก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเข้าสุพรรณแล้วก็ เลี้ยวซ้ายไปทางกาญจนบุรีตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะไปกางเต็นท์แคมปิ้งแถวเป็นลานกางเต็นท์นะครับของเอกชนนะ นะครับใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติไทรโยคหรือเอราวัณนี่แหละครับแต่วันนี้จะลองไป กางเต็นท์ที่นั่นดูนะครับว่าไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็มาแวะที่สุพรรณบุรีนะครับอู่ทองครับพอดีมาเยี่ยมที่ที่ นะครับไม่สบายนะครับก็แวะแวะกินข้าวก่อนนะครับเดินทางต่อไปจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
TikTok ไม่
TikTok ก็เบาๆไม่ค่อยไม่ได้ความมีเวลาเล่น
ไม่ค่อยเห็นแล้ว <laughs>
ป่ามันเหรอ
ป่ามันไอ้อ้อย
อ๋ออ้อยเหรอเนี่ย
เพิ่งจะเกี่ยวไป
อืมที่มีภูเขาอ่ะเอ้มีมีดินมี
ใช่วัดที่มีพระพระองค์ใหญ่อ่ะ
ภาษีปะ
มุตอะไรนะมุตยคีรี
อ๋อ เคยลงเฟซอยู่แต่ว่ามันหลายปีแล้วมันมันเลื่อนไปไหนไม่รู้มันยาว
แต่เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วนะองค์ใหญ่เสร็จ
เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วก็กำลังจะทำ
อ๋อ
หลังน่ะ ตอนที่เมียโทรมาน่ะนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงข้างหลังไปข้างหลังบ้านอ่ะ กินไม่ทัน แจกแจกกันไป
เหรอ
มันที่เขาไม่ไหวแล้วแก
มาครับกินไหมล่ะกินข้าวกินข้าวยัง
โอ้ยังอ่ะ
ครับกะเพรากะเพราไก่ไข่ดาว ข้าวเที่ยงก่อนเดินทางต่อ อืม อร่อย
นั่น
ชอบเผ็ด
บ้านนี้กินรสจัดกันทั้งนั้นเลยเนี่ยแม้แต่ไม่ค้ายังรสจัดเลย
ๆนะ ต้นตาลสวยดี โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับพี่บอยนะครับไม่ได้เจอกันนานสิบปีนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหม อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรไม่รู้
ไอ้นี่แควแควใหญ่ครับแควใหญ่
แควใหญ่นะครับ ก็อันนี้คือเป็นลานกางเต็นท์ อิงน้ำ ใช่ไหมอิงน้ำเนาะโอ้ใกล้น้ำดีเนาะ เล่นได้ไหมเนี่ย
เล่นได้ครับเล่นได้
อ๋อจำเลย
ยิงน้ำยิงจริงๆครับยิงน้ำจริง
อิงน้ำจริงๆโอ้โห แต่นี่คือเขา พี่บอยเขาสายสายแคมปิ้งดูดูดูเต็นท์อันนั้นเต็นท์เต็นท์พี่ใช่ไหม ใช่โอ้จำเลย
ๆครับครับ
ขออนุญาตไปดูหน่อยนะฮะ นี่นะครับเต็นท์ โอ้โหสีสันสดใสมาก นี่ตอนนี้ยังนั่งไม่ได้นะยังแดดร้อนอยู่นะครับประมาณบ่ายสามโมงนะครับตอนนี้ นะครับ บ่ายสามนะร้อนๆเลยแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับต้องไปหลบใต้ต้นไม้ก่อน นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับลานหญ้านี่สวยงามเลยนะครับอิงน้ำนะครับอิงน้ำ ลานกางเต็นท์อิงน้ำที่กาญจนบุรีนะฮะ
หนวกหูหน่อยนะพี่สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ครับครับไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหญ้าโอ้โหแดดแรงไม่ไหว ระยะทางยาวไกล
มาสองคนเหรอครับ อ๋อ สวัสดีครับ โอ้เมื่อเมื่อคืนก็หนักอยู่กินอยู่อยุธยาละ เบิ่งขนกงสีแล้ว ก็ไปเซาไปเซารีสอร์ทกิจจาพารีสอร์ทนะริมแม่น้ำว่าจะนั่งกินผู้เดียว
มีงานหยัง
บัดเขาไปเห็นคนหนึ่งนางก่อนผู้ชาย กับผู้จักเขาดอกเขาก็ถามคนว่าไหนคนอุบล เฮ้ยไม่ว่าอยู่แถวบ้านด้วยกัน <laughs> ก็เลยกินกันเลย กินยาเลยหอดตีสอง
ยาวเลยเลย
โอ้เลยแปดโมงก็ตื่น
โอ้
กลับมามาเยี่ยมคนป่วยคนบ่สำบายพวกกันอยู่อู่ทอง อ่าก็เลย รอมาเซ็นมาเซ็นบัตรมาเซ็นเขาการบ่ได้มาเซ็นเอ่อบ่พ่อย
ของผมมาบอกว่า
มันบ่ครับให้ไม่ให้เลี้ยวของโรงแรมผมบ่แม่นแล้วล่ะก็เลยไปไปอีก
โมแมนแหละที่แรกคือ จี พี เอส ไปเขาทางโรงแรมแม่นบ่เอ๊ะ
แม่นครับ
โรงแรมมันคือป้ายใหญ่แท้มันแมนบ่วะเนี่ย
แม่นบ่แม่นเอ้ยบ่แม่นมันจะทะลุกันได้หรือว่าเป็นของเขาบ่ยังไง ก็เลย เสื้อไปดีกว่าอิงน้ำไม่ได้ก็ไกลๆเนี่ยว่าถ้ามันเสื้อชีวิตโอ้มันอ้อม ปุ่นอ้อมบดเข้ามา
แม่นความวนไป
มันสิเขามันมันสิเขามามองนี่หมดไหนยังงงอยู่เลย <laughs> มันอยู่ฟังหุ่นบ่
นั่นแหละที่แรกผมขับไปฟังวุ่นเลย
ผมว่ามันอยู่ฟังหุ่นแต่ชีวิตอะ
ฟังวุ่นเลยแม่น ที่แรกขับไปฟังวุ่นไม่เห็นป้าขับผม
โอ้ยตายตายกันเชื่อมันนี่ผมไปฟังหุ่นเลย ตายชีวิตหลอกกันได้ ข้างบน ข้างบนก็มีอันนั้นนี่เนาะ มีเป็นเป็น
แม่นครับ มีมีเต็นท์มีเต็นท์ให้เช่าแม่น
ห้องเนาะเอาตัวไหนเช้ามีห้องนอนพร้อม
แม่นครับ
อือฮึ
เจ้าของมันไอ้สไตล์มันไอ้แคมปิ้งคือกันนะมันก็เลยมาเฮ็ดแนวนี้
ครับ โอ้มา มาสองคนสามคืนแล้วครับเนี่ย
สามสามคืนครับ
โอ้โห
ไม่ได้คิงเวนทอรี่เขาอยู่
ฮะ
คิงเวนทอรี่
อ๋อ หยุดสี่มือบ่ครับ
อยู่ที่นี่ครับ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
งานครับ
เหมือนมันเหมือนวันไหนวันจันทร์
วันนี้วันจันทร์
อ๋อ แต่ว่าพุธกับเฮ็ดขอเข้า
เข้าตลอด
ก็เหลือก็เหลือขึ้นนี่ขึ้นเดียวเนาะขึ้นก็กลับ
ขึ้นเดียว
พักผ่อน นี่ครับเอ่อแนะนำพี่บอยนะฮะ ไม่เจอกันสิบปีนะครับแต่ก่อนทำงานที่อยุธยาด้วยกันนะครับก็ สิบปีห่างเหินกันมานะครับมาเจอกันที่นี่นะครับสายสายแคมปิ้งกางเต็นท์เหมือนกันนะแต่ว่า สายเต็นท์ของพี่บอยเขาจะเต็นท์แบบโอ้แบบ สายอุปกรณ์ทุกอย่างครบ <laughs> แต่ผมนี่สายอนาถาแคมปิ้งนะมีเต็นท์ก็พอแล้ว <laughs> ฝนตกมาก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> โอเคแล้วคืนนี้ก็เดี๋ยว จัดมีเสบียงอาหารมาอยู่ไปซื้อโลตัสตรงนั้นพอดี เออมีอยู่นิดหน่อยสี่สี่อย่างนี่แหละมี มีปีกไก่ไอ้มีน่องไก่เล็ก อกอะไรนะ
เดี๋ยวผมมีผมมีผมมีซื้อหมูป่ามาเดี๋ยว
สะโพก หมูป่าด้วยว้าวแจ่มแจ่มแจ่ม
อ่าจัดหมูป่าผัดเผ็ดหมูป่า
ครับผมเดี๋ยว เจอกันคืนนี้นะครับสังสรรค์นานๆมาเจอกันทีนะครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศชิลๆแล้วนะนะครับที่ อิงน้ำนะครับลานกางเต็นท์อิงน้ำที่กาญจนบุรีนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับลานหญ้านี่สวยงามเลยเขากำลังปลูกหญ้าตรงนี้ใหม่ด้วยนะ ตอนนี้เสียงดังหน่อยว่าเขากำลังดูดน้ำนะครับปั๊มน้ำขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ข้างบน นะครับ โอ้ยังกินแรงเนาะนะ
คือปลาไหมปลาไอ้ปลาทูปลาทูสด
ประตูยังครับ
ปลาทูต้มยำปลาทูสดน้ำฮ้อน
โอ้ นอนนอน <laughs> ยอดไกลป่ะครับตลาดเอาไว้ไหม
บ่ไก่บ่ไก่ครับ
อืม
โลเดียวโลเดียว
โลเดียว ดีโชคดีนะไม่มีรถสวนทาง <laughs>
ได้ ไฟในลานมีไหม ก็จะให้มากลางเลยเคยไปกลางเคยไปกลางโล้นๆเลย ไม่ไหวครับ หลุดซ้ายหลุดขวา เพราะว่ามันก็ผ่านมาเยอะแล้วกลางเต็นท์น่ะ
อ๋อใส่ส้มตำ
ตำส้มตำไม่กินน้ำเด้อ
แต่ตอนนั้นโอ้ยกลางเออตรงนี้ก็
อืม แม่ครัวนะฮะ
สิบปีที่ได้เจอกัน
อ่ะโชว์ท้ายหน่อย
สิบปี
สิบปี สิบปีแห่งความหลัง แล้วนะครับเมนูเรานะครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะเนี่ยหมูป่าผัดเผ็ดนะครับสูตรขอนแก่นบวกโคราช นี่ก็นี่ก็ตำ
ตำถั่วครับตำถั่ว
ตำถั่วนะครับ โอ้โหอาหารวันนี้พร้อมเสร็จสับนะครับ ส่วนอันนี้
รอต้มไก่ครับ
ส่วนอันนี้คือ ต้มจืด ต้มจืดน่องไก่นะครับไม่ใส่อะไรเลยนะครับนอกจาก ข่าเอ้ยนะตะไคร้กับมะกรูด
ใบมะกรูดอ่า
<laughs> เครื่องปรุงไม่มีนะฮะไม่ได้แอบผมหรอกนะ <laughs> ก็มีแค่นี้ครับกินง่ายๆนะครับแต่ว่าทางทางครัวนั่นเขาเขาเขาครบเซตเลยนะฮะในอร่อยแน่นอนนะครับส่วนของผมนี่ ก็ทางชีวิตเป็นวันๆเนาะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชิม ครับ หมูป่าผัดเผ็ดนะครับนี่ นะครับสูตรโคราชบวกขอนแก่นนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ หมูป่าก็ซื้อที่นี่ครับเป็นหมูป่าที่ ไม่ได้เอามาจากป่านะครับไม่ผิดกฎหมายนะ <laughs> ครับ
หมู่บ้านหมู่บ้านแต่เลี้ยงในป่า
อือรสชาตินี่ สุดยอดครับอร่อยมากนะครับ หมูป่านี่ หมูป่าสด นะครับไม่ได้ไม่ได้นานนะครับสดๆเลย
ข้าวมาใหม่ๆนะครับ
ใหม่ๆเลยครับสดๆเลย แล้วก็ น่องไก่ น่องไก่จืด
น่องไก่เจอ
นี่น่องไก่จืด โอ้โหนี่ไงไอไอ โอ้โหนะ ลองต้องลอง น่องไก่จืดจะอร่อยไหมเรามาดูกัน <laughs> มันก็เป็นรสชาติไก่เนาะนะครับ อืม ถ้าใครที่ บรรลุโสดาบันแล้วนะครับบรรลุอรหันต์แล้ว กินนี่ก็ สุดยอดนะว่าเราไม่รูปรสกินเสีย <laughs> อืม รสชาติจืด อืมร้อน อืม อืม อร่อย อืม
อืม
อร่อยครับ confirm เลย คุณเดชครับอร่อยทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งผัดเผ็ดหมูหมูป่านะครับแล้วก็ อร่อยไหมไม่รู้นะฮะแต่ว่ามันจืดๆนะน่องไก่เพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยนอกจาก
ใส่ใจ
ใส่ใจอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ส่วนเฮ้ยเดี๋ยวลองลอง ตำตำถั่วตำถั่ว
เอาตำถั่วครับตำถั่ว
ตำถั่วนี่สูตรโคราชนะครับ
สูตรโคราชครับสูตรโคราช
ตำถั่วนะครับ
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะคะ
เผ็ดๆเลย
ตำถั่วสูตรโคราชครับ
อืม เผ็ดถึงใจ
อืมเผ็ดถึงใจ
ผมชอบความเผ็ดอยู่แล้วนะครับอร่อยมากนะครับมาเพื่อนคุณเดชนะครับผม
อืม
ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ขอจบคลิปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ ทำอะไรกินกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าแล้วก็ จะไปไหนต่อก็ติดตามนะครับสำหรับช่อง Khundetch Channel นะครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับคอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วก็กด subscribe ด้วยนะจ๊ะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับนะครับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ